สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับวันนี้ผมก็จะมาต่อ EP ที่ 31 จะเป็นยังไงไปรอดูกันเลย เปิดมาในวันที่ 218 เนื่องจาก EP ที่แล้วผมได้สร้างอควาเรียมบ่อปลาฉลามไป EP นี้ผมก็เลยจะมาสร้างอควาเรียมต่อ โดยที่ผมจะทำให้อยู่ฝั่งเกาะล้างกั้นกระจกเสร็จก็ทำการเอา slab มาปิดตรงบนกระจกให้หมดเลยนะครับสำหรับ EP นี้ผมก็จะมาสร้างแบบรวดเร็วเพราะเราเสียเวลากับอควาเรียมมาหลาย EP ล่ะ ทุกคนคงจะเริ่มเบื่อกันแล้ว ผมเลยจะขอสร้างไปแบบเร็วๆเลยละกันนะครับ นี่หลังจากผมได้เทน้ำตกแต่งปะการังจนเสร็จ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้มองจากด้านบนลงด้านล่างคือสวยมาก มันสวยงามมากๆ และผมก็ไม่คิดว่าผมจะสร้างทะเลในวันบล็อกได้ขนาดนี้ โอเคครับสำหรับฝั่งทะเลผมก็ขอพักเอาไว้แค่นี้ก่อน ต่อไปผมก็จะไปสร้างคอกให้กับเจ้าช้างกัน อย่างแรกผมก็จะมาขยายพื้นที่บริเวณฝั่งสะวันนานะครับที่มีจิงโจ้ก่อนหน้านี้ผมก็ได้ทำการฟาร์มไม้ birch ไว้ก่อนแล้ว เพราะผมจะเอามาทำรั้วไม้ birch ให้ช้างอยู่กับรั้วขาวๆน่าจะสวยตามมุมของรั้วก็จะปอกเปลือกไม้ด้วยนะครับจะได้สีเนียนๆแล้วก็ห้อยไฟไว้ตามมุมเสาต่อมาผมก็จะทุบท็อตออกแล้วก็วางเป็น lantern ให้หมดเลยนะครับแล้วก็เอา windmill มาปูหญ้านะครับเอาไว้หญ้ารกๆเลย ทางเดินเข้าเพราะว่าช้างตัวใหญ่ผมก็เลยทำเป็นประตูใหญ่ๆกว้างๆเลยนะครับแล้วก็ประดับตกแต่งด้วยไฟเอารั้วมาติดทำให้เป็นประตูทางเข้าทางออกต่อมาผมก็จะมาปลูกต้นอะคาเซียให้ช้างนิดนึงด้วยนะครับจะได้มีต้นไม้ใหญ่แล้วผมก็จะเอาบล็อกหินมอสและก็บล็อกหินธรรมดามาตกแต่งในคอกช้างอีกนิดหน่อย แล้วก็ห้อยไฟไว้ตามต้นไม้ด้วยตกแต่งเพื่อความสวยงามฟาร์มช้างเราก็เสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับมันสวยนะแล้วก็ง่ายด้วยแถมยังใช้เวลาเร็วกว่าพวกฟาร์มปลาเยอะ ผมก็ได้แวะมาตกแต่งหน้าประตูทางเข้าอีกนิดหน่อยด้วยบล็อกไม้เอามาวางสลับสลับกัน นี่และฟาร์มช้างของผมก็เสร็จอย่างสมบูรณ์แบบสำหรับคืนนี้ผมก็ขอตัวไปนอนก่อนนะครับ ตื่นมาในเช้าวันที่ 221 ผมก็จะมาลองเดินดูแถวแถวโซนสัตว์ใหญ่กันสักหน่อย นี่โซนตรงนี้ก็มีทั้งคอกช้างคอกจิงโจ้อะไรไม่รู้เต็มไปหมด แต่ผมคิดว่ามันสวยมากเลยนะ เหมือนมาเดินชมสวนสัตว์วันที่ 221 วันนี้ผมก็จะมาสร้างรังมดกัน แต่ก่อนจะไปผมขอแวะมาไขข้อสงสัยให้กับทุกคนก่อนนะครับ คือทุกคนคงจะสงสัยว่าผมสร้างตู้ปลาหมึกยักษ์ไปตอนไหน คือผมอยากจะบอกว่าผมสร้างไปตั้งแต่ EP 21 แล้ว แต่ผมดันเผลอลบทั้งคลิปทั้งไฟล์ทิ้ง แล้วผมเพิ่งมานึกได้ว่าผมยังไม่ได้ลง สุดท้ายก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นว่า EP 21 มันหายไปไหน ผมโคตรจะรู้สึกแย่ ก็ตามนี้นะครับเผื่อใครยังไม่รู้ โอเคครับ เรามาเข้าเรื่องกันดีกว่า อย่างแรกผมก็จะมาสร้างรังมดบริเวณข้างๆอควาเรียมนะครับ ผมก็ได้ทำการต่อพื้นลงมาข้างล่าง เราจะสร้างมดแบบ underground ให้มดอยู่ใต้ดิน ปูฐานมาเป็นดินกลมๆกว้างๆ แล้วก็เอาวงกลมมาล้อมเป็นกำแพงทำวงกลมอีกชั้นหนึ่งจากนั้นผมก็จะมาเริ่มวางโครงสร้างด้วยไม้ล็อก แล้วก็วางโครงสร้างอย่างนี้ให้ทุกมุมเลยนะครับ ให้มันเป็นกรอบสี่เหลี่ยมๆ เอาไม้มาวางเป็นกำแพงตรงกรอบสี่เหลี่ยมๆให้เต็มขอบด้านนอกของบล็อกดินก็ตีกรอบมาเป็นไม้ พอตีกรอบเสร็จแล้วผมก็ทำการวางกำแพงขึ้นมาเรื่อยๆเลย นี่วางกำแพงเสร็จก็เริ่มจะเหมือนรังมดแล้ว ทางเดินมารังมดนะครับผมก็จะเอาดินมาปูนะ อยากให้มีสีเขียวแล้วก็มีหญ้าขึ้นตามทางเดิน แล้วผมก็จะทำการปลูกต้นสนขนาดใหญ่นะครับเพื่อจะให้ดินเปลี่ยนเป็นสีน้ำตาล มันจะได้ดูเหมือนรังมดดีนะครับเป็นจุดที่เดินไปแล้วก็รู้สึกคันเท้าขึ้นมาทันที พอวางกำแพงรั้วไม้เสร็จก็มาทำการปอกเปลือกไม้ให้เรียบร้อย จากนั้นผมก็จะทุบต้นสนทิ้งเลยนะครับเพราะเราไม่ได้ต้องการแล้ว ต่อมาผมก็จะมาทำทางเดินขึ้นลงรังมดกัน ติดประตูให้เราเข้าออกได้คนเดียวตกแต่งรังมดด้วยการเอาใบไม้มาวางนะครับทำให้มันดูรกๆดูเป็นป่า แล้วก็เอา gravel มาวางตกแต่งวางรั้ว fence แล้วก็ปัก lantern ตามมุมก็ห้อย lantern จากข้างบนด้วยนะครับ นี่รังมดของเราก็เริ่มจะเป็นรูปเป็นร่างแล้ว ต่อมาผมก็จะมาสร้างวงกลมไว้ข้างบนหลังคาอีกอันหนึ่งนะครับ เอาเป็นวงเล็กแล้วก็ติดกระจกบล็อกให้เต็มวงเลย ตรงวงกลมด้านนอกเราก็จะติดกระจกให้ทั่วเลย เพราะมดสามารถไต่กำแพงไต่เพดานได้ เพราะงั้นก็ต้องติดกระจกให้ครบทุกช่องนะครับ ขอบกระจกก็วางบล็อก slab มาหน่อยนะครับ ให้มันมีความนูนติดกระจกจนเสร็จผมก็จะมาตกแต่งรังมดนะครับ โดยการเอาดอกไม้เอาต้นอะเซลล่าเอาเถาวัลย์มาห้อยตามเพดาน แล้วผมก็จะเอาบล็อกมอสมาตกแต่งอีกนิดหน่อยเพื่อเพิ่มความเขียวขจี นี่และในที่สุดรังมดของผมก็เสร็จแล้วนะครับ แล้วทำไมสัตว์มันต้องมาเกิดในนี้ด้วยวะเนี่ย จากรังมดกลายเป็นรังอะไรแล้วไม่รู้ตอนนี้ ทุกคนคิดว่ามันเหมือนรังมดหรือเปล่าครับ แต่คิดว่ามันก็เหมือนอยู่นะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ขอลาไปเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าใครชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกัน EP ต่อไป